สวัสดีครับ ผมแมนคนเดินป่า คนหน้าตาดี หากินหมานหมานครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันยามเช้าครับ กับบรรยากาศเย็นๆ สบายๆ สิเข้าหน้าหนาวแล้วครับผม ลมมาวอยๆ แล้ว ข้าวกะตั้งท้องออกรวงเรียบร้อยนะครับผม พร้อมที่จะสุก เป็นทุ่งสีทองนะครับ อีกประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะ กลางๆ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ข้าวกะสิเหลืองเต็มนาแล้วครับผม ครับ มื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งผักเนาะ ผักที่ผมปลูกไว้ 2-3 มื้อก่อนครับผม เป็นผักกาดหินนะครับ แล้วก็ผักบุ้งจีน เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับว่ามันสิขึ้นบ่ แล้วก็สิพาไปยามกับดักกบครับ แล้วก็กับดักกุ้ง เพราะว่าใส่ไว้มื้อวานครับ กับดักกุ้งสามอัน แล้วก็กับดักกบหกอันนะครับผม บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนไปใส่เนาะ สิพาไปยามครับผม ตอนเช้า ถ้าได้ก็สิมาเฮ็ดเมนูกินเช้าครับผม แล้วจั่งเมือเฮือนเนาะ มา อยากกินก้อยอะ ก้อยกุ้งแซ่บๆ ครับพี่น้อง กบนั่นก็ถ้าได้ก็ผัดเผ็ดตั๊ว ขนาดยังบ่ได้ครับผม จ่ากินไปก่อนเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักก่อนครับ ก่อนจะไปยามกับดักกุ้งกับดักกบนะครับผม มาเบิ่งเบิ่งดู นี่ผักกาดผม เนี่ย รอยเท้าสุนัขครับ เหยียบ แต่มันก็ขึ้นดีอยู่นะ ยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อศรแดง ส่วนนี้ก็เป็นผักบุ้งจีนนะครับผม ยังบ่ขึ้นครับ โอ้ ขึ้นแล้วนี่ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนี่หนึ่งต้น เห็นไหม นี่ครับ ปลูกไว้ก่อน มันก็กำลังทยอยทยอยขึ้นเนาะ รอสัก 2-3 วัน อันนี้ก็สิเป็นผักบัว ปลูกในกระถางกล่องโฟม มาเบิ่งผักสลัดครับ นี่สลัดก็ออกเกือบทุกเม็ดนะครับเนี่ย เล็กๆ เนี่ย เริ่มออกแล้วครับ น่าจะได้กินอยู่เนาะ อันนี้ก็ผักชี ผักแพวก็ได้ต้นเดียวนะครับผม ปลูกสามต้นนะ ออกต้นเดียว นี่พระเอกของเฮา ผักอีตู่ครับ นี่ รอประมาณสัก 7 วันเนาะ ค่อยเอาไปบงใส่แปลงนะครับ แล้วก็สิแบ่งให้สาวภูพานนำครับ เพราะว่าสาวภูพานเพิ่นอยากได้อีตู่เมือปลูกแหม ในระหว่างทางที่เราจะไปยามกับดักกบนะครับ มาเบิ่งนี่ นี่ครับ ถั่วฝักยาวของแม่ยายนะครับผม หว่านไว้ นี่ ลามขึ้นไปเลยเนาะ ขนาดเราปิดแล้วครั้งก่อนนะครับผม สาวภูพานมาปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ขึ้นใหม่แล้วครับ น้อยๆ ก็มีครับผม ตรงนี้ก็มีเนาะ อันนี้แก่แล้วครับ ปลูกนานแล้วครับผม ไม่รู้ว่ากี่เดือนเนาะ แม่เฒ่ามาหว่านไว้นานแล้วครับ ข้างล่างต้องนั่งเรือไปเอาเนาะ อุดมสมบูรณ์ครับ นาบ่าวแมน อยากกินอะไรก็ปลูกเอานะครับผม ไม่ต้องซื้อเนาะ เดี๋ยวเราไปยามกับดักกบกันต่อครับผม ใส่ไกลหน่อยครับวันนี้ ห่างจากเถียงประมาณ 100 เมตร นี่ตรงนี้ก็ประมาณสักครึ่งเดือนเนาะ ประมาณ 20 พฤศจิกายนครับผมเนี่ย ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ ข้าวตรงนี้นะ อันนี้มันเพิ่งก้มนะครับเนี่ย เพิ่งก้มครับ เนี่ยเขาเรียกว่าข้าวเพิ่งก้ม พร้อมที่จะแก่แล้วครับผม อันนี้ยังนะครับ เพิ่งออก แทบจะไม่เห็นเถียงนาเก่าผมเลยนะ ต้นข้าวสวยมากครับ สูงเนาะ นี่ อันนี้เป็นเถียงป้านะครับ ที่เราเคยมาถ่ายคลิปตรงนี้นะครับผม ก็จะรกๆหน่อยเนาะ ไม่ได้พัฒนาเนาะ ถั่วฝักยาวก็สิ้นอายุขัยแล้วครับผม ลามขึ้นเถียงนาหมดแล้ว ได้นี่
เหรอ
ปลาน้ำแห้งครับ
ปลาน้ำ
ปลาน้ำแห้ง ได้ปลาเข็งอยู่บ่
ปลาเข็งน้อย มันจะได้
หมดแล้ว โทเจเดียวนี่แหละ
จักมันไม่มีเวลากูเฝ้า
มาเลาะเบิ่งวะ มันแห้งปะหมดแล้ว
ไปเที่ยวอยู่ นัดหมู่ 8 โมง จักโมงแล้วนี่
เจ้าจะไปเลย
ไปนครพนม นัดเขาอีจ้า 8 โมง มามันไปเห็นปลาน้ำแห้ง มันเอาปลา
ส่วนมากก็จะเป็นปลาหมอเนาะ ปลาน้ำแห้ง ไป พยายามกบกันต่อครับ นี่ ตัวนี้อันแรกครับผม ลุ้นกันครับ ลุ้นกันอันแรก ได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ปลาก็ไปแล้ว บ่เป็นหยังครับ เหลืออีกห้าอัน อันแรกไม่หมาน ได้บ่ อึ๊บ โอ้ มีแต่ปูนาสามตัว บ่หมานครับ หลังนี้ โอ้ หนึ่งตัว หนึ่งตัวครับ เห็นไหม นี่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ถุงก่อนครับ เดี๋ยวมันไป ยามมาได้สี่อัน ได้กบน้อยมาตัวหนึ่ง น่าสิบ่ได้ผัดครับ น่าสิเป็นแจ่ว เปลี่ยนเมนูครับผม แจ่วกบ มาลุ้นอันที่ห้าครับ เผื่อได้ตื่ม เปียกหมดแล้วครับ ขากางเกงผมเนาะ เนี่ย ลุยน้ำค้างนะครับผม มาดูอันที่ 5 น่าจะไม่ทรงคือนะ จริงๆ ด้วยครับ มีแต่ปูนาสี่ตัว ไป เดี๋ยวเฮาไปยามอยู่ข้างเถียงนาครับผม ข้างเตาไฟครับ หนึ่งอัน อันสุดท้าย ไป มาลุ้นหลังสุดท้ายครับผม ความหวังของหมู่บ้าน โอ้ น้ำแห้ง น้ำแห้งปะครับ มันก็เลยบ่เข้าแหม เดี๋ยวปลาค่อน้อยมาตัวหนึ่ง ปลาบืนเนาะ แล้วก็ปูนาหนึ่งตัว หอยหนึ่งตัว โอ้ หลังนี่หมานปลาครับ ตุยแล้วครับผม มันบ่มีน้ำเนาะ คือบ่น้อมื้อนี้ จ๋าไว้สิกินนั่นกินนี่ เอาไปมาบ่ได้จ้อย เขาว่ามันคล่ำตั๋ว ห้ามพูดไปก่อนนะครับ โอ้ มีแต่หอยเชอรี่ กุ้งก็ประมาณ 20 กว่าตัว เดี๋ยวไปเทที่เถียงนาเนาะ ตกห้วยซะเนาะ มา หลังสุดท้าย อึ๊บ คือบ่ ได้อยู่ครับ มา เอาออกมาเบิ่งครับ ว่าจะได้กี่ตัว น่าสิบ่พอก้อยครับ บ่พอก้อยก็ทอดใส่ไข่เท่านั้นตั๋ว แม่นบ่พี่น้อง นี่ ครั้งแรกของปีนี้นะครับ ใส่กุ้ง แก้มือใหม่ตอนแลง ใส่สัก 10 อันตอนแลง เอาทุกตัวนะครับ ดังไฟปิ้งกบก่อนพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนเมนูครับ จะเป็นป่นกบนานะครับ แล้วก็ก้อยกุ้ง กบก็ตัวเดียว กุ้งก็พอก้อยอยู่ครับ ปิ้งกบก่อน ไปกินแซ่บๆ ครับมื้อนี้ แตงไทยก็มานำครับ ขึ้นไปเอาเครื่องปรุง เพิ่นก็อยากมานำ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้แตงไทยกินกับหยัง
ไข่ต้มเหมือนเดิม
ไข่ต้มเหมือนเดิม เมนู standard เหรอ นั่นแหละใครบอกให้ลงมาด้วย อยู่ที่บ้านดีๆก็ไม่ชอบ
มันอร่อย
ฮะ
ไข่ต้มอร่อยกว่า
อร่อยกว่า เกี่ยวอะไรกับอยู่บ้าน
ที่บ้านไม่มีใครทำให้
เหรอ ที่นามีพ่อทำให้เหรอ แตงไทยกินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวพ่อจะไปปิ้งกบ วันนี้เป็นเมนูป่นกบนะ แตงไทยกินไหมป่นกบ ไม่กิน กุ้งกินไหม กุ้งฝอย
กุ้งเต้น
อ้าว
หนูเคยกินอยู่ตัวใหญ่ๆ
ไม่ พ่อจะกินสุกวันนี้นะ มาเดี๋ยว
เก่าก็กินกุ้งน้อย
เหรอ ไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวมันไอ เดี๋ยวเราจะจามพริกจามกระเทียมก่อนนะครับ มันต้องย่างหอมๆนะครับป่น 3 เม็ดพอ กลัวเผ็ดครับ กระเทียมก็ 1 งีมก็พอ 1 กีบก็พอครับ ผักหอม แล้วก็หอมแดง 1 หัว ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็เอาไปค้างไฟ ไปจีไฟครับ ในระหว่างที่รอพริกสุกนะครับ เดี๋ยวผมกับสิพามาขั่วกุ้งก่อนครับ กุ้งเฮาสิบ่กินดิบเด้อ พยาธิหลายครับ ต้องคั่วให้สุกก่อนนะจ๊ะสุกแล้วครับ ปิ้งกบ กลิ่นหอมอุยหุยเลยนะ ปะ ป่นกบครับ นี่ กบนาแอบแอบ 1 ตัว พริกกระเทียม หัวหอม จี ใส่ลงไปเลยครับ ตำให้ละเอียด อ้าว ฟงหนีแล้ว ผักหอมผม อยู่ตรงนั้นมันแดดครับ ห้องครัวผมมันแดด ก็เลยมาทำตรงนี้ เรียบร้อย ใส่กบลงไปเลยครับผม กบแล้วก็ทาเกลือแล้วนะ ย่างทาเกลือ มันจะได้หอมๆ ครับ เราจะใส่ทั้งกระดูกเลยนะ ตับก็มีนะครับ ฉีกๆ ก่อน หลังจากนั้นก็ป่นให้ละเอียด ตำให้ละเอียด เมนูนี้หากินยากอยู่นะ กว่าจะได้แต่ละตัวนะ โอ้ บางวันก็ไม่ได้นะครับ ดีนะวันนี้ยังพอได้ป่น ปรุงรสก็บ่มีอิหยังมากมายครับ มะนาว ดับความคาว หนึ่งงีม บ่มีมะนาวก็เอามะขามเปียกก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยปลาร้า ปลาร้าสุก เยอะไปนะผมว่า เพราะว่ากบเราทาเกลือแล้วเนาะ ใส่ครึ่งช้อนพอ นี่พระเอกของเฮา แป้งนัว ยี่ห้อหยังก็ได้เด้อ ใส่หลายก็แซ่บหลาย คุเลให้เข้ากัน โอ้ แล้วก็ใส่ผักหอม หรือว่าหางผักนะครับ ลมก็อาจจะแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าฤดูหนาวก็จะประมาณนี้ ใส่ลงไป ตำให้เข้ากัน เป็นอันใช้ได้ ใส่จาน นี่ น่ากินบ่ มื้อนี้บ่ได้เอาผักมานำเด้อ หาบ่ทันครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งเมนู ป่นกบนา พาแซ่บ สาวผู้พันบ่มาเล่นนำบ่ ป่นกบสู่กิน มาก้อยกุ้งก่อนครับผม เมนูสุดท้ายของเช้านี้ ก้อยกุ้ง หั่นหอมก่อน อันดับแรก อีสานบ่กินกุ้งดิบ อีสานบ่กินของดิบเด้อพี่น้อง แต่ก่อนก็กินอยู่นะครับ พอดีไปเห็นทฤษฎีเขาบอกว่า งานวิจัยบอกว่า กุ้ง 100 ตัว จะมีพยาธิอยู่ประมาณ 70 ตัว ซึ่ง 70 ตัวนั้น เราก็กินเข้าท้องเรียบร้อย อีก 30 ตัว มันก็ไม่มาให้เรากิน ก็เลยบ่กล้ากินกุ้งดิบตลอดชีวิต กุ้งฝอยนะครับ ส่วนกุ้งทะเลก็กินบ้าง ไม่กินบ้าง แล้วแต่ มา เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพิ่มมาเปลี่ยนแค่พริกผงเนาะ แต่ก่อนเป็นพริกตำ พริกเม็ดจี่ แล้วก็ข้าวคั่ว เอาข้าวคั่วก่อน ลมแฮงพี่น้อง น้ำปลา ปลาแดก สูตรกะนะครับ ถ้าเค็มก็ล้างก้อยใหม่ เท่านั้นตั๊ว มะนาว เพิ่มความเปรี้ยว มะนาวต้องเปรี้ยวนะครับ ถ้าไม่เปรี้ยวเนี่ย มันจะเป็นส้มเขียวหวานนะ ปรุงครั้งเดียวเลย นี่ คนครั้งเดียวเลยครับ พระเอกของงาน ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันใช้ได้ โอ้ น่าสิจางผมว่า ใส่ปลาร้าก่อน นี่ ซิมก่อนพี่น้อง ย่านมันบ่แซ่บ ได้การ เพิ่มเปรี้ยวนิดนึง นี่ เรียบร้อย หนึ่งจานมีสามเมนู เมนูแรก ป่นกบหนึ่งตัว เมนูที่สอง คั่วกุ้งธรรมดา เมนูที่3ของวันนี้ ก้อยกุ้งนะครับ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันครับ มื้อนี้มีเมนู ป่นกบ ก้อยกุ้ง แล้วก็คั่วกุ้งครับ
ทำไมของพ่อสามเมนูเลย
ส่วนนี้แตงไทยกินจะหมดแล้วครับ ไข่ต้ม
ทำไมพ่อมีสามเมนูอ่ะ
ไทยก็กินได้นะกุ้งนี่กินได้ ชิม เด็ดหนวดมันออกก่อนนะ มันจะปักคอ มาลุยครับพี่น้อง
แกะเปลือกมันไหม
ไม่ต้องแกะกินเลย เอาหัวมันออกกินเลย
แล้วหางมันล่ะ
กินได้เลย ย่ำเลย มันปักเหรอ กินข้าวอิ่ม เดี๋ยวจั่งไป เปล่งน้ำออกจากไฮ่นานะครับ แม่เฒ่าใส่ เปล่งน้ำออกแน่เพิ่นว่า น้ำสิบ่แห้ง รถเกี่ยวสิลงเกี่ยวยาก
นี่ อร่อย
อร่อยเหรอ แล้วก็เอาหัวมันออก กินได้เลยนะ หางกินได้เลย พ่อกินทั้งตัวเลย
หัวพ่อกินด้วยเหรอ
เคี้ยวเลย
อยู่ดีกินหัวใจกุ้งเป็น เค็มจัง
เค็มเหรอ ต้นข้าวบังเถียงนาผมมิดเลยครับ ไม่เห็นวิวเลยเนาะ
มันเริ่มจะเป็นข้าวแล้วไง
เป็นแล้ว มันเริ่มจะเหลืองแล้วนี่ เห็นไหม เห็นวิวไหม
เห็น
เอา มันจะตก น่า กินกุ้งก็ไอ
ขออีก
เอาหัวมันออกเอง
นี่แน่
แตงไทยก็เกิดมาก็เพิ่งเคยกินบ่ กุ้งฝอยเนาะ
เคยกินนานละ
กุ้งฝอยนี่นะ เคยกินเหรอ เอา พ่อนึกว่าเพิ่งกิน
เคยกินตั้งแต่เวเอามาให้กินแล้ว
อ๋อ พ่อไม่เคย
จะเอาเปลือกมันออก
พ่อไม่เคยเห็นแตงไทยกิน
ก็ตอนนั้นพ่อไปหาหมอ
อ๋อ
พ่อไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล หนูไม่อยากกินเปลือกมัน มันแทงคอ
แกะเอาเหรอ
กุ้งจิ๋ว อะ <gasps> ไข่กุ้ง
กินเลย ลมมันจะมาฝั่งนี้เนาะ
ทำไมถึงไม่
เสียงลมครับผม ลมจะมาฝั่งทิศตะวันออกนะครับ แต่โชคยังดีหน่อยเนาะที่เถียงนาผมมันมีกอไผ่บังไว้ ไอแหละ กินแต่ขนมหวานก็ไอ
พ่อ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ วางไว้นี่ ไป หลังจากที่เฮากินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวผมก็สิไปป้านเป่งน้ำออกจากนาครับ นี่ไหลแล้วครับ เฮาสิเป่งสองจุดเด้อพี่น้อง อีกจุดหนึ่งฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับ ไป จุดที่ 2 เรียบร้อยครับ ไป ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าสิมีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจครับ ที่มอบให้แมนคนเดินป่าคนหน้าตาดีหากินหมานๆครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไป แตงไทยกลับบ้าน ได้เวลากลับบ้านแล้ว